ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ <coughs> อีกมุมหนึ่งนะครับมาอัปเดตถือว่ามาอัปเดตในทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ว่าต่างจากพันธุ์หมอนทองหรือไม่นะครับ คลิปก่อนๆส่วนมากจะเป็นหมอนทอง อันนี้เป็นคลิปพันธุ์พื้นเมืองก็คือตัวนี้เป็นกบ กบสุวรรณนะครับ กบสุวรรณนะครับ ผมซื้อตัวนี้ซื้อมาจากงานกาชาดมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมซื้อมาต้นละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะครบปีในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ผมซื้อตอนช่วงธันวาปีใหม่พอดีนะครับ ผมมาปลูกช่วงปีใหม่ ตัวนี้ยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับนี่ยังไม่ถึงหนึ่งปี สูงก็ตอนนั้นก็หกสิบเซนหรือเจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับ ก็เอามาปลูกใส่ตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งเสริมโคกไปด้วยดินปุ๋ยหมักที่หมักด้วยใบก้ามปูแล้วก็ขี้วัวนะครับ ก็เอามาเสริมเติมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวหัวเหวี่ยงแล้วนะครับ เปลี่ยนได้หนึ่งหัวนี่เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงแล้วนะครับอพอเสริมหลังจากนั้นก็มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ส่วนในเรื่องของพวกนี้นะครับเป็นเป็นเชื้อราเขาเรียกว่าราสาหร่ายนะครับ ผมฉีดสาหร่ายอะมิโนใส่นะครับ มันก็เลยเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อรา แต่ก็คือจริงๆเชื้อราเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสาหร่ายที่เราฉีดนะครับ หมายถึงว่าสาหร่ายเวลาฉีดไปอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันมีเชื้อรามากินสาหร่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าสาหร่ายโปรตีนนะครับ เพราะว่าสาหร่ายอะมิโนเนี่ยมันมีโปรตีนอยู่ในนั้นนะครับ ถ้ามันเกาะที่ผิวมันไม่ได้ซึมเข้าไป มันไม่เหมือนทางใบนะครับ มันไม่ได้ซึมเข้าไป แล้วเชื้อราที่มันอยู่ตามอากาศตามอะไรเนี่ยมันมาสัมผัสปุ๊บมันก็ไปกินโปรตีนตรงนี้นะครับ มันก็เลยเป็นนะครับ วิธีการแก้ก็ไม่ยากครับ ฉีดยาลาเข้าไป หรือว่าฉีดไตรโคโดมาในตอนเย็นๆก็หายครั้งเดียวหายไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันยังไม่รุนแรงนะครับ ถ้ารุนแรงนี้มันก็จะส่งผลไปสู่ใบไปสู่ยอดนะครับ ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ไม่ได้ฉีดยาเพลี้ยมาสิบวันแล้วนะครับเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมียอดงอนะครับ ยอดงอนี้เริ่มใบร่วงแล้ว ยอดนี้ก็หายไปแล้วนี่นี่นี่ยังไต่อยู่เลยอ้าวนี่นี่ตัวขาวเพื่อนสมาชิกเห็นไหมไต่ไต่วิ่งอยู่เนี่ยเย็นนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะฉีดให้เขานะครับเอ่อก็ถือว่าใบยอดต่อเนื่องอยู่นะครับ ต่อเนื่องอยู่ในเรื่องของยอด แต่ยอดนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนี้รู้สึกว่าแบบเพลียลงซะแล้วนะครับ มันมียอดร่วงนะครับ มันยอดงอด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเชื้อรานะครับ เป็นเป็นเป็นเพลี้ยนี่เห็นไหมครับขาวๆติดอยู่ที่ปลายปลายปลายยอดนี่ครับนี่ขาวๆเล็กๆหรอกครับ มองแทบไม่เห็นถ้าไม่เป็นกล้องนะครับเพลี้ยลงแล้วนะครับ เพลี้ยลงนะครับ แต่ถ้ามันออกไปก่อนมันก็เป็นใบอ่อนได้ดี แต่พอหลังๆนี่มันหลุดไปแล้วนะครับ ยอดก็งอนี่ต้องเพลี้ยแล้วครับ ต้องฉีดนะครับ แต่ก็ถือว่าอาการโดยภาพรวมถือว่าโอเคอยู่นะครับ กบสุวรรณนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะลิใบพวกนี้ลงนะครับต้นนี้ผมก็ตัดไปแล้วต้นยอนี้นะครับผมตัดออกแล้วมันตอนตอนบ่ายสองบ่ายสามมันไม่ได้แสงแดดมันคุมนะครับใบนี้ก็ใหญ่จังนะครับ พอผมฉีดนะครับผมฉีดยาเพี้ยใส่นะครับมันไม่ถูกกันนะครับยาเพี้ยทุเรียนพอฉีดใส่ปุ๊บเนี่ยใบเหลืองใบเป็นเชื้อโรคเลยเดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับตัวนี้จะตัดออกหรือถ้าไม่ตัดออกก็เลาะใบออกก่อนก่อนนะครับเผื่อบางทีได้ใช้ประโยชน์นะครับเพราะว่าทุเรียนยังไม่โตถ้าทุเรียนโตแล้วมันมันคลุมกันจริงๆเราค่อยตัดออกนะครับแต่ก็พอใช้ประโยชน์บางทีก็เก็บไปฝากเพื่อนบ้านนะครับเห็นมันงามก่อนหน้านี้งามมากเลยครับผมก็เก็บไปฝากเพื่อนบ้านนะครับให้เขาห่อหมกพอห่อหมกแล้วก็มาแจกเราบ้าง <laughs> ให้ประมาณนั้นนะครับก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ประโยชน์ในส่วนของทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นกบสุวรรณที่จะ พาเพื่อนสมาชิกตัวนี้มันเป็นแบคทีเรียนะครับเนี่ย แล้วก็ ถ้าขาดแมกนีเซียมถ้าขาดแมกนีเซียมมันทำไมขาดแค่ใบเดียว นะครับเนี่ยบางทีมันก็เป็นไวรัสก็มีนะครับเป็นไวรัสก็มีนะครับ ใบอื่นใบอื่นก็ปะปลายแต่หลังๆปกติแมกนีเซียมมันจะขาดที่ใบแก่แต่นี้มันเป็นขาดที่ยอดนะครับไม่ มันดูแล้วไม่ใช่แมกนีเซียมนะครับตัวนี้เป็นเชื้อโรคอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นเชื้อโรคนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามีพวกแบคทีเรียนะครับเนี่ย ถ้าถ้าถ้าแมกนีเซียมมันไม่ได้เป็นด่างๆอย่างนี้นะครับมันจะเป็นที่ใบแก่ก่อนนะครับแมกนีเซียมมันเป็นอาหารรองนะครับเป็นอาหารเป็นธาตุรองมันจะออกอาการที่ใบแก่นะครับจะออกอาการที่ใบแก่นะครับก็รับได้ก็ไม่ต้องไปหาอะไรปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ก็รอรอบใบใหม่ทำรอบใบใหม่แล้วก็ฉีดยาเพลี้ยแค่นั้นเองนะครับลำต้นก็ถือว่าขยายดีอยู่นะครับขยายดีอยู่สมบูรณ์นะครับก็ไปได้ดีถ้าเขาชนใบข้างบนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอากิ่งออกนะครับในส่วนนี้คราวนี้อยู่ใกล้ๆกันต้นคู่ผมมา อัปเดตมาต้นคู่ต้นนี้เป็น กบชายน้ำนะครับเป็นกบชายน้ำแทงยอดได้ดีนะครับผมซื้อมาใบเก่าเขานี่ใบเก่าอยู่ที่ร้านเขา ปึ๊บ เท่าไหร่เนี่ยร้อยแปดสิบบาทนะครับร้อยแปดสิบบาทมีเชื้อราเข้าอีกนะครับนี่ อ้าวจับแรงหลุดเลยนะครับเนี่ย คือไม่ได้เสียดายใบนะครับเสียดายราคาที่เขียนไว้ <laughs> เสียดายราคาเผื่อจะได้นานๆไปจะได้รู้ราคานะครับแล้วอีกใบหนึ่งมันจะอยู่ช่วงนี้ นะครับแต่ผมหาหลายวันแล้วหาไม่เจอนะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรแต่บังเอิญนะครับไปเจอนะครับไปเจอในป่านะไปเจออยู่นะลมมันตีไปนะครับนี่ มันเขาเขียนไว้สองใบนะครับ กบชายน้ำนะครับเจ้าของเขาเขียนลายมืออ่านง่ายนะครับลายมือสวยกว่าผมเขียนนะครับ แล้วก็ใบนี้ร่วงนะครับสามสี่เดือนเราเห็นไหมครับใบใบนี้มีอายุตั้งสี่เดือนเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย สี่เดือนแล้วนะครับทุเรียนต้นนี้สี่เดือนแล้วนะครับ อายุทุเรียนนะครับใบอยู่ได้สี่เดือนนะครับเนี่ยมันจึงร่วงนะครับแล้วผมจะไม่ทิ้งหรอกผมจะเก็บไว้ ผมจะเก็บไว้ตรงนี้เพื่อเตือนความจำตัวเองนะครับผมก็จะหาเชือกมาผูกขั้วมันแล้วก็แขวนไว้แถวนี้แหละนะครับอย่างน้อยๆเป็นปีมันน่าจะอยู่ได้เป็นปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เผื่อจะได้อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกอ่ะมาดูรอบใบนะครับใบแรกๆนะครับเขาก็ออกมาก็ใบประมาณนี้แหละครับนี่ใบเก่าใบเดิมเขาก็เหมือนกับที่ใบที่ผมให้ดูนี่แหละ แล้วก็พอมาอยู่กับเราเราก็ขยายใบ เท่ากันกับเขานะครับถึงไม่ใหญ่กับเขาแต่เท่ากันกับเขาก็ก็ถือว่าเราดูแลดีเท่ากันกับเขานะครับ ยิ่งมาเห็นใบดาบตรงนี้นะครับน่าจะใหญ่กว่าเขาแล้วเนี่ยใบดาบยาวนะครับผมฉีดสาหร่ายเอยอะไรเอยอาหารรองเสริมเอยไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ ฉีดนะครับ แล้วก็ฉีดยาแมลงนะครับก็เว้นมาสิบวันแล้วยังไม่ได้ฉีดนะครับยอดใบออกได้ดีมากเลยนะครับ เขาถอดโดยไม่ต้องดู รอบใบนะครับใบเขาถอดเรื่อยๆนะครับพันธุ์พื้นเมืองนี่ดีตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับยอดโดยภาพรวมถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย เสริมเติมถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยใบชูชันใบสุขภาพแข็งแรงมากเลยครับทุเรียนต้นนี้นะครับสุขภาพแข็งแรงใบชี้โดเดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ใบอ่อนใบดาบใบอะไรมีทุกยอดเลยนะครับมีทุกยอดเลยดีมากเลยอันนี้เขาเขียนอะไรเนี่ย กบชายน้ำอ๋อนี่อีกใบหนึ่งผมเพิ่งเห็นนี่นี่มันบังนะครับมองไม่เห็นนี่นี่อีกใบหนึ่งก็เขียนไว้สองสามใบนะครับ ก็เขียนว่ากบชายน้ำด้วยด้วยปากกาสีน้ำเงิน marker น้ำเงินนะครับแต่ตัวนั้นไม่รู้เอาอะไรเขียนสีขาวๆนะครับ ก็มันไม่ค่อยชัดตัวนี้มันโดนฝนโดนน้ำยาบางอ่า ที่ใบมันก็ค่อยจางหายไปนะครับ ก็ถือว่าใบใบใช้ได้อยู่อาจจะมีเชื้อราบ้างปะปายนะครับ เชื้อราบ้างปะปายก็เป็นสิบวันสิบห้าวันแล้วยาลาไม่ได้ฉีดนะครับส่วนมากก็จะฉีดอาหารรองเสริมแล้วก็สาหร่ายอะมิโนแล้วก็เป็นยาเพลี้ยเสียเสียมากกว่านะครับยาลาก็ถ้าไม่เกิดอาการจริงๆก็จะไม่ค่อยฉีดนะครับเพราะว่า ก็ดูจังหวะบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่ผสมนะครับผมจะไม่ผสมกับยาฆ่าแมลงนะครับยาลานะครับ ก็โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเครับได้อยู่เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็อาจจะฉีดยาเพลี้ยให้เขาถ้าประมาณนี้แหละครับยอดประมาณนี้แหละรักษาเพลี้ยนะครับเป็นยอดเนี้ยยอดเล็กๆอย่างนี้แต่ผมก็เว้นไปสิบวันแล้วนะครับ เพลี้ยยังไม่ได้ฉีดแต่ดีมันไม่ลงต้นนี้นะครับแต่ต้นของกบสุวรรณนั้นลงนะครับถือว่าสวยงามนะครับสวยงามทั้งสองต้นเลยผมจะปลูกต้นคู่กันแล้วถ้าทุเรียนมันได้สักสองปี สามปีผมจะตัดต้นตัวนี้ออกนะครับหลายปีแล้วนะครับห้าปีแต่ไม่ได้ผลไม่มีลูกเลยนะครับ ก็คือปลูกตามธรรมชาติปลูกเอาร่มเงาไว้นะครับใส่ศาลาริมน้ำก็เลยอาศัยบังแดดในช่วงบ่าย โมงบ่ายสองบ่ายสามโมงนะครับแดดมันจ้าส่องศาลาละริมน้ำบางทีเรามานั่งเล่นนั่งดูเน็ตดูอะไรนะครับบางทีก็มานั่งดีดกีตาร์เล่นแถวนี้ก็ต้องอาศัยใบเขาไว้ก่อนนะครับก็เลยกล่าวว่าเออเอาทุเรียนมาปลูกน่าจะมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าประมาณนี้ที่ปลูกก็ไม่ได้หวังผลหรอกครับนี่ปลูกเล่นๆนะครับ ก็ส่วนมากก็ตัดไปแล้วครั้งหนึ่งตัดใบมาแล้วนี่เห็นไหมใบคุมอยู่นี่ตัดสองเดือนแล้วนะครับ ผมก็เอามาคุมพวกนี้แหละเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะขึ้นตัดใบพวกนี้ นะครับ ขึ้นตัดใบพวกนี้แล้วก็จะเอามาคุมโคกสองโคกนี้นะครับ ประมาณนี้สิ่งที่จะเสริมเติมก็คือที่ไม่มีเวลาที่บอกว่าเอ๊ะไม่มีเวลาก็คือนี่แหละครับ ผมจะเอาดินนะครับ ที่ผมขนมาซื้อเข้ามารถละสามร้อยห้าสิบผมจะเอามาเสริมโคกครับ เสริมโคก เพราะว่ามันได้ สี่ห้าเดือนแล้วนะครับเนี่ยสี่ห้าเดือนแล้ว ประมาณห้าเดือนถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวต้องไปดูที่ผมเขียนโอ้โหใบนี้พุนเลย นะครับ ครับใบนี้พุนเลยนะครับ พุนเลยแมลงนะครับแมลงเดี๋ยวตอนเย็นถ้าฝนไม่ตกฉีดนะครับ ก็จะเสริมเติมโคกนี่แหละครับ เพื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเอาดินมาแปะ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 ให้มันสูงขึ้น แล้วก็เอาดินปุ๋ยหมักเนี่ยกบกบลาดข้างบน แล้วก็ตัดใบพวกนี้มาคุม ก็เข้าเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ฤดู หนาวนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ที่จะแชร์แล้วก็อัปเดตพันธุ์กบสุวรรณตัวนี้กบสุวรรณนะครับ ใบมันจะกลมใบจะกว้าง แล้วต้นนี้เป็นต้นของกบชายน้ำนะครับ มันก็อยู่ริมน้ำเพราะกบมันชอบน้ำก็เลยให้อยู่ริมน้ำก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ